ได้แล้วใช่ไหมเสียงได้แล้วใช่ไหมโอเค เดี๋ยวมาดูกันว่า เกมนี้จะตก <laughs> เซนเซอย่างผมได้ไหม <laughs> ภัยสังคมมันต้องแวะเข้ามาหน่อยแหละ
準備完了し。
ช่วยปล่อยผมจากระบบสอนเล่นก่อนครับ
オーロラが助けてあげる。
โอเค ขอกลับก่อน ขอก่อน มันเปลี่ยนตรงไหนอะ เปลี่ยนยังไงอะ ก็ตรงไหนอะ อันที่สามไหม อันที่สาม อันที่สามอันนี้เหรอ มันคืออันไหนอะ ผมกลัวไปกดแล้วมันเด้งรหัสหรืออะไรเข้าเล่นนะ อันนี้ไม่น่าใช่ ไม่มี ปรับภาษาตรงไหน พี่เอาตัวพี่ออกดิ โอเค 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 โทษ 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 บังก็บัง ขอโทษ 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 <laughs> ลงกันลง เอาเก้าอี้ออกไหมเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวยกเก้าอี้ออกก่อน โอเค โอเค เอาเก้าอี้ออกเก้าอี้ออก
アーキテクト様のためのプレゼントが届いたんです。
เห็นยัง
アーキテクト様がお考えになったプランにお役立てください。
อยู่ไหนอ่ะ ภาษาไทยอ่ะ ในตั้งค่าเมื่อกี้ ตั้งค่าเมื่อกี้ คุณผมจะรู้ได้ยังไงว่าเมื่อกี้ของคุณกับของผมมันคืออันไหน
休めるうちに休んでおくのは。
<laughs> เข้ามาอีกรอบ อันเนี้ยเหรอ 3ขีดใช่ไหม แล้วก็ไป หรือหมายถึงอันนี้
私がご用意いたします。
อันนี้เหรอหรือยังไง ตรงเดิมมันคืออันไหนว่าไลท์มันไม่เลี้ยวตาม <laughs> จบแล้ว กดฟันเฟือง อ๋อโอเค โอ้ยแค่เกมก็คอนเทนต์แล้ว <laughs> 3ขีดฟันเฟืองการตั้งค่า แล้วก็ อันที่3โอเค มันมีแค่นี้อ่ะ เอาแล้วไงทีเนี้ยเขาจะพิมพ์อธิบายยังไงให้มันเสร็จวะ <laughs> เอาเก้าอี้ออก มันเหลือแต่โต๊ะแล้วเนี่ย เอาโต๊ะออกอยู่ โอเค โอเค ยกออกก็ได้ ออกหมดเลยเหรอ เอาผมมุดเข้าไปอีก ผมรื้อบ้านแล้วเนี่ย ล่างสุดเลยใช่ไหม ล่างสุดนี้คือ อันนี้เหลืออันนี้ ไอ้ล่างขวาหรือไอ้อันที่มันอยู่ข้างบนที่มันเลื่อนได้เนี่ย อันเนี้ย ไม่ได้ลืมแต่มันไม่รู้มันอยู่ไหนเนี่ย เปลี่ยนภาษา ใครโหลดเวอร์ชันนี้เนี่ย เอ้ามันมีเวอร์ชันอื่นเหรอ เอ้าเขาเล่นเวอร์ชันไหนอะ <laughs> ผมก็ตาม Google เข้ามาหมดเลย ไปทางโหลดใหม่แล้วไลฟ์ใหม่พรุ่งนี้ไหม เอาแล้วไงหรือมันไม่มีภาษา พี่โหลดของเกาหลีมาทำไม เอาของเกาหลีเหรอ <laughs> จบแล้ว โหลดใหม่ คอนเทนต์จัดเลย <laughs> คอนเทนต์จัดเลย <laughs> สรุปมันไม่มีเปลี่ยนภาษา แต่ฉันโหลดผิดเวอร์ชัน <laughs> เอ้ยให้มันได้อย่างงี้ดิ โอ้ย อะไรกันครับเนี่ย